Guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome.
มีคนมาทักว่าตอนที่พูดถึง Fosi พี สาม ตัวแรกเนี่ยไม่ให้ฟังเลย <laughs> คือไม่ได้เป็นความตั้งใจครับ ผมไม่มีเวลาทำนะครับ ผมไม่มีเวลาทำจริง แล้วก็ แล้วก็อย่างที่บอก test ปรีแอมป์ ถ้าพูดถึงเสียงเนี่ยพูดยากนะ ไม่ใช่ว่าเรา คืองี้ ไม่ใช่ว่าเราต่อโป๊ะไปชุดหนึ่งเราก็บรรยายได้เป็นตุเป็นตะ เราไม่รู้ว่าเสียงที่ออกมาจากนั่นอ่ะมันเป็นเสียงของ ปรีแอมป์ สักตรงไหนถูกไหม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองไปดูนะ ถ้าใคร test ปรีแอมป์ แล้วลองเครื่องเสียงชุดเดียวนะบอกเลยว่า มันน่าตั้งคำถามนะเขารู้ได้ไงว่านั่นคือเสียงของ ปรีแอมป์ นะครับ ปรีแอมป์ มันต้องลองหลายชุดนะ เพราะฉะนั้นลองหลายชุดมันใช้เวลาท่านผู้ชมมันใช้เวลา มันเป็นมัน time consuming มันใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกผมบอกผมเลยคุยเรื่องทางเทคนิคพื้นฐานไปก่อน เพื่อให้คนที่สนใจอ่ะ รู้ว่าเครื่องนี้มันดีไซน์อะไรมาบ้าง มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเบื้องต้นนะ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเบื้องต้น โอเค แต่ล่าสุดเนี่ยผมได้ไปลองแล้วนะครับ ผมมีโอกาสได้ลองมากขึ้นเนาะ อ่า เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง นี่นี่อยู่นี่นี่ ชุดนี้ชุดนี้ผมลองชุดนี้ ลำโพงก็ยังคาที่อยู่นะ เป็น Wharfedale Diamond สิบสองจุดหนึ่ง นะ จากชุดที่แล้วนะ ก็แค่เอา WiiM Amp Pro ออกแล้วก็ แต่คราวนี้ผมเซ็ตลำโพงแล้ว ที่ตอนแรกตอนที่แนะนำไอ้ใน มือใหม่เล่นชุดนี้ไม่มีผิดหวังภาคสองนะ ยังไม่ได้เซ็ตลำโพงเลยนะ ลำโพงก็คือวางแหมะๆลงไปนะ อันนี้เซ็ตมาแล้วหนึ่งวัน ลองเซ็ตมาแล้วหนึ่งวันก็ จะสังเกตว่ามันขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้นนิดนึงนะครับ อ่า นิดนึง ก็อยู่ที่จากหนึ่งร้อยแปดสิบ เกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเองนะครับ นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ด้าน แล้วก็ผมเอา เนี่ยใน system นี้ท่านผู้ชมเห็นนะ ผมเอา เอา แซด เอ สาม เอา เอาแบบง่ายๆก่อนพื้นฐาน เอา แซด เอ สาม หนึ่งตัวมาวาง แล้วก็ต่อ พี สี่ นะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น แซด เอ สาม นะ ของ Fosi นะ มันส้มหมดเลยเนาะ <laughs> แก๊งส้ม แก๊งส้ม ชุดนี้เนี่ยนะครับ ผมเอา WiiM Amp Pro ออกนะครับ แล้วเอา WiiM Pro Plus เนี่ย ตัวนี้นะครับ ดำๆตัวนี้เป็น WiiM Pro Plus เป็นเครื่องเล่นเนาะ นะครับ เพื่อจะทดลอง ปรีแอมป์ เราก็ต้องเอาเครื่องเล่นมาเนาะ แล้วก็ต่อ Audio Out นะครับ ไปเข้า Audio In Analog In ของ Pre เอ่อ Fosi พี สี่ นะครับ เนี่ย เนี่ย ชุดนี้นะครับ พี สี่ แล้วก็เอา Output Pre Out ของ พี สี่ เนี่ยมาเข้า แซด เอ สาม นะครับ อ่า แล้ว แซด เอ สาม ก็ขับลำโพงคู่นี้นะครับ นะครับ ส่วนในตัวนี้เป็นที่เป็นบล็อก เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะ ผมก็ต่อเอาไว้สำรองเวลาจะเล่นแผ่นเสียงนะครับ เพราะว่า พี สี่ มันมี Input สาม Input ถูกไหมนะครับ Input หนึ่งเอาไปต่อเข้ากับสตรีมเมอร์ตัวนี้ อีก Input หนึ่งก็ต่อมาจาก Phono Preamp ในบางกรณีที่ผมจะฟังแผ่นเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยกับชุดนี้นะครับ ระบบเรียบง่ายแบบนี้ตรงไปตรงมานะ back to basic อีกแล้วใช่ไหม Source Preamp Power Amp เวลาใช้งานกับ พี สี่ เนี่ยพอผมใช้ Z แซด เอ สาม เป็น Power Amp เนี่ยผมก็อย่างที่บอกเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ attenuator ในตัวมันถูกไหมครับ ผมก็เลยเร่ง volume ของ แซด เอ สาม เนี่ยจนสุดเลยนะครับ เพื่อจะ bypass attenuator หรือว่าไอ้ที่มาขวางกั้นทางเดินสัญญาณ input เข้าไปนะครับ นี่คือ volume นะครับ นี่คือ volume ใช้อันนี้ใช้ volume ระดับประมาณเที่ยงต้นๆนะ ตอนที่ใช้กับ แซด เอ สาม เนี่ย เนื่องจากอัลบั้มที่เปิดอันนี้นะครับ มันเป็นอัลบั้มที่เป็น audio file gain มันค่อนข้างจะเบา ผมก็เปิดประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงนิดๆ บางเพลงนะผมเปิดกับพวกเพลงที่เป็นเพลงสมัยใหม่เนี่ยกับชุดนี้เนี่ย volume ของ พี สี่ เนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดนี้ volume พี สี่ บางเพลงนะที่เป็นเพลงสมัยใหม่อ่ะเป็นพวกเพลงป๊อปเพลงอะไรพวกนี้บางบางอัน volume แค่ สิบโมงเองนะครับอ่ามันอยู่ที่ content ต้นทางด้วยนะครับนะว่ามันมาดังมาเบาแค่ไหน เท่าที่ลองใช้กับ แซด เอ สาม นะครับอ่าแล้วเราเร่ง volume แซด เอ สาม ให้สุด ซึ่งเป็นวิธีที่ควรจะทำนะ ถ้าเราต่อ preamp แล้ว แซด เอ สาม ไม่จำเป็นต้องปรับไอ้ตรงนี้แล้วนะ เร่งให้สุดเลยนะครับ คือบายพาสไปนะ มันจะได้ไม่เป็นการใช้ volume ซ้อน volume นะครับนะและตรงนี้มันไม่ใช่ preamp มันเป็นแค่ attenuator เป็นตัวขวางสัญญาณ เป็นตัวอั้นสัญญาณเฉยๆ เพราะฉะนั้นเรามี preamp เป็นตัวปรับความดังแล้ว ถ้าคุณต่อแบบนี้ให้คุณเร่ง volume ของ แซด เอ สาม จนสุดนะครับนะเนื่องจากตัว พี สี่ เนี่ยมันมีสวิตช์ให้ปรับ gain นะปรับ gain ขยาย เท่าที่ผมลองเนี่ยมันมีสามเดซิเบลหกเดซิเบลแล้วก็เก้าเดซิเบลเมื่อใช้กับ แซด เอ สาม อ่ะผมว่าระดับที่กำลังสวยๆ พอเหมาะพอเหมาะเนี่ยอยู่ที่สามเดซิเบลเองนะครับ เพราะเพราะตอนที่ผมลองปรับไปที่หกเดซิเบลเนี่ยกับเพลงที่เป็นเพลงสมัยใหม่บางเพลงบางทีผมเร่งแค่เร่งแค่ volume ประมาณแปดโมงเก้าโมงมันดังมากนะแสดงว่ามัน gain มันแรงไป ผมเดาว่าตัว แซด เอ สาม gain ในตัวมันค่อนข้างแรงประมาณนึงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่ preamp เนี่ยผมใช้แค่สามเดซิเบลพอแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะสำหรับลำโพงตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ เบาสุดเลยแค่สามเดซิเบลนะอ่าเดี๋ยวสวิตช์ไม่อยู่ไง เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ อยู่นี่อยู่นี่ ตอนที่ใช้กับ แซด เอ สาม เนี่ยนะครับ ผมปรับไอ้ตรงบายพาสขึ้นไปเพราะผมไม่ใช้ปรับทุ้มแหลมนะเพราะบายพาสขึ้นไปก็ตัดไอ้ตรงปรับทุ้มแหลมทิ้งไปเลยนะ แล้วก็ แล้วก็ผมเนี่ยเนี่ยสวิตช์ยังเลือกค้างอยู่เลยนะ ตัวเนี้ยมันเลือก gain ขยายได้อย่างที่ผมบอกนะ การเลือก gain ขยายได้ทำให้เวลามันไป match กับ power amp ยี่ห้ออะไรก็ได้เนี่ยไอ้ volume ตรงเนี้ยมันจะสวยๆเนี่ยนะมันจะสวยๆมันจะมันจะคืออย่างนี้ตอนที่ใช้กับ แซด ดี สาม เนี่ยตอนแรกผมเร่งไว้ที่หกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สินะ แซด เอ สาม นะคือไอ้เรื่อง gain เนี่ยมันอยู่ที่ว่า Input มาแรงหรือเปล่าด้วยนะ Input มาแรงหรือเปล่า แล้วก็ Power Amp นะที่จะรับเสียงต่อจากมันไปเนี่ยมันไวมากหรือเปล่านะครับถ้าไวมากเราก็ใช้ gain น้อยลงนะครับหรือว่าถ้าสัญญาณเข้ามาแรงมากเนี่ยมันแรงอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องขยายเยอะนะแล้วก็แค่สามก็พอ แต่ตัวนี้มันเลือกได้ว่าจะให้ gain ในตัวมันเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมเลือกกลางๆ ตอนแรกที่จับกับ แซด เอ สาม เนี่ยผมเลือกกลางๆไว้ก่อน แล้วผมเร่ง volume ที่ แซด เอ สาม จนหมดนะ คุณไม่ต้องไปใช้งาน attenuator ที่ แซด เอ สาม เลย ถ้าคุณมี preamp แล้วนะ คุณเร่งให้สุด แล้วผมมาเริ่มจาก หก เดซิเบลนะสำหรับชุดเมื่อกี้นะ ผมรู้สึกว่าบางเพลงถ้าเป็นเพลง audiophile เนี่ยนะครับ ถ้าที่ หก เดซิเบลเนี่ย เพลง audiophile บางเพลงเนี่ย volume ประมาณนี้ ก็ก็ไม่เหนื่อยมากแบบเออขยับนิดเดียว แต่ถ้าเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงสมัยใหม่ที่ gain แรงๆนะครับ บางเพลงเนี่ย ผมเล่นแค่เนี้ยโอ้โหมันดังมากแล้วอะมันก็เป็น volume ที่ใช้ยากอะถูกไหมฮะ มันใช้ยากบางอันบางอันเล่นแค่เนี้ยนะครับพวกเพลงสมัยใหม่อะซึ่งเนี่ยมันขึ้นมานิดเดียวเองอะนะครับมันมันขึ้นเร็วมากมันดังเกินไป ผมก็เลยอ่ามาลด gain ลง ไปที่สามเดซิเบลก็ถ้าอันนี้มันพอเป็นเพลงทั่วๆไปอ่า อันนี้กำลังสวยๆอ่านะ มันก็ไม่ได้ลำบากมาก มันไม่ได้เหนื่อยมากนะครับนะแล้วพอเป็นเพลง audiophile ก็บางอันก็ประมาณนี้นะบางอันก็ประมาณนี้ก็กำลังดี ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปอยู่ใน range เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่กำลังง่ายใช้งานง่ายนะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงไอ้ตรงเก้าเดซิเบลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ถ้าใช้กับ แซด เอ สาม เนี่ยกับชุดเมื่อกี้นะ กับชุดเมื่อกี้นะเผลอๆเนี่ยเร่งแค่นี้มันดังแล้ว <laughs> ใช้ยาก volume ใช้ยากนะนะ แต่อันนี้อย่างที่บอกอ่ะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหนึ่งสัญญาณเครื่องเล่นอ่ะมันเข้ามาแรงแค่ไหนนะครับสองเอาออกไปเนี่ย power amp ไวแค่ไหนสามลำโพงของคุณอ่ะมันไวมากไวน้อยแค่ไหนนะอ่าไม่ใช่ว่าโอ้ยผมเลือกตามพี่เอ็มแล้วไม่เห็นเป็นอย่างที่พี่บอกเลย แต่ผมใช้ลำโพงที่ขับยากมากเลยนะพี่อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะ เพราะฉะนั้นคุณเอาที่ตรงเนี้ย volume คุณ comfortable คุณไม่ใช่แบบโหเร่งนิดเดียวมันดัง เอาแบบเนี่ยถ้าเพลงทั่วไปเนี่ยระดับ volume คุณควรจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับประมาณนี้ถึงประมาณเนี้ยนะครับนะนะถ้าต้องหูถ้าต้องทุกเพลงต้องเร่งถึงขนาดนี้อันนี้ก็แสดงว่าเบาไปนะครับแต่ถ้าทุกเพลงโอ้พี่ทุกเพลงแล้วเร่งเนี่ยไม่เกินครึ่งเนี่ยไม่เกินใช้ volume ได้แค่นี้เกินจากนี้ไม่ไหวแล้วอันนั้นก็ดังไปนะประมาณนี้นะประมาณนี้นะ ก็ถ้าใช้กับ แซด เอ สาม เนี่ยสำหรับชุดเมื่อกี้นะขับลำโพง Wharfedale ตัวเมื่อกี้สามเดซิเบลเหลือเฟือละนะครับและที่ gain ต่ำๆเนี่ยความเพี้ยนมันก็จะน้อยลงน้อยที่สุดนะแต่หก สาม หก เก้าเนี่ยความเพี้ยนไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่าสามเนี่ยอย่างที่บอกใช้เท่าที่จำเป็น นี่ก็คือ back to basic อีกเหมือนกันบางคนซื้อไปแล้วใช้ไม่ถูกพี่ผมต้องปรับที่เท่าไหร่ครับผมบอกไม่ได้ให้ถ้าคุณไม่แน่ใจให้คุณเริ่มจากกลางๆก่อนเอาถ้ามันไวไปคุณก็ลดถ้ามันไวไม่พอมันต้องหูเร่งเยอะเลยพี่ก็เร่งไปที่เก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแอมคุณปรับ gain ได้ก็ไปปรับที่แอมด้วยแล้วเราหาจุดลงตัวอย่างไอ วี สาม Mono ตัวมันเองก็ปรับความไวได้ก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาตรงไหนนะครับอ่าแต่ถ้าแอมคุณปรับความไวไม่ได้ gain มัน fix คุณก็ปรับที่นี่ที่เดียวก็ไม่ซับซ้อนนะครับให้เริ่มจากกลางๆก่อนแล้วก็นั่นอันที่สองนะก่อนจะไปเรื่องที่ผมชอบนะมาเรื่องที่ไม่ชอบก่อนดีไหม มีเรื่องหนึ่งเดี๋ยวลืม จริงๆจะพูดแต่ภาคหนึ่งแล้ว แต่ลืม ในภาคหนึ่งลืมไปนะครับ เมื่อกี้ ลองใช้งานแล้วนึกขึ้นได้ อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับไอ้ตัวนี้นะ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กนะ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม อันเนี้ยเกิดระหว่างการใช้งานเนาะ คือ ปกติเนี่ยพวก pre-amp หรือ integrate amp หรืออะไรพวกเนี้ย เวลาเรากด mute อะครับ เนี่ย กดบางทีโทรศัพท์มาหรือมีคนมาส่งของหน้าบ้านเนี่ย เวลาเรากดปุ่มเนี้ยปุ่ม mute นะครับ ปุ่มเงียบเสียงชั่วคราวนะครับ เนี่ยสมมติผมผมเร่งดังนี้อยู่นะ พอเรากดปุ่ม mute ปุ๊บ เนี่ยมันมีเสียง delay ทำงานแล้ว มัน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  mute เสียงแล้ว ไม่มีเสียงออกแล้วนะครับ แต่ท่านผู้ชมดูว่าสถานะมันมันมันบอกหน้าปัดบนหน้าปัด มันไม่ได้บอกว่ามันกำลัง mute อยู่ถูกไหมครับ อันนี้ระหว่างการใช้งานผมเจอหลายครั้งมากๆเลย คือบางทีเราจะ mute เพื่อไปไปทำอย่างอื่นอะแล้วกลับมาปุ๊บทำไมเร่ง volume เท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงวะนะครับ อ๋อเรา mute อยู่ แต่บนหน้าปัดมันไม่ไม่ได้แสดงว่ามัน mute อยู่นะ นะครับ ถ้าคุณไปเจอ pre-amp หรือ integrate amp ที่มันมีหน้าจอสวยๆ มี display สวยบางทีมันขึ้นคำว่า mute ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นตัว mute ตัวใหญ่นะครับ หรือว่า pre-amp บางตัวหรือ pre-amp ยุคเก่าๆที่เขาไม่ได้มีหน้าจอสวยๆเนี่ยไม่ได้มีหน้าจอขึ้นมาเป็นตัวหนังสือเขาใช้วิธีไหน หลายท่านคงตอบได้ เวลาเรา mute เนี่ย มันจะไฟแสดงสถานะเนี่ยมันจะกระพริบถูกไหมฮะเพื่อแสดงความแตกต่างระหว่างมัน mute กับไม่ mute แต่ท่านผู้ชมดูสิ เนี่ยผม unmute กับตอนผม mute เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเรา mute หรือไม่ mute อยู่ นี่คือหนึ่ง ที่ผมไม่ชอบนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันแก้ไขอะไรได้หรือเปล่า <laughs> นะครับ เนี่ยเนี่ยเวลาผม mute กับไม่ mute เนี่ย มันไม่ได้บอกสถานะการ mute นะครับ เนี่ย จะได้ยินเสียง delay แก๊ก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  แล้วถ้าเราเปิดต่อชุดลำโพงแล้วต่อแอมป์ต่อลำโพงอ่ะมันก็เงียบจริงนะมันก็ทำงานแหละ แต่มันไม่ได้บอกสถานะว่ามันกำลัง mute อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่ง pre-amp หรือ integrate amp ส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มี display สวยๆอะไรเงี้ยไม่ได้มีหูโลโก้ mute ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีง่ายๆคือไอ้ไฟแสดงสถานะไฟ on อ่ะ power on นะครับ มันจะกระพริบ เพื่อให้เรารู้ว่ามันไม่ได้อยู่ในสถานะปกติบางยี่ห้อก็อาจจะเปลี่ยนจากไฟส้มเป็นไฟแดงหรืออาจจะเปลี่ยนจากไฟฟ้าไฟเขียวเป็นไฟแดงเพื่อให้เรารู้ว่ามันกำลัง mute อยู่นะเป็นสถานะที่มันไม่ได้ operate หรือไม่ได้ทำงานอยู่แต่ P สี่ ไม่มีครับไม่ว่าคุณจะ mute หรือไม่ mute เนี่ยอย่างเงี้ยผมกด mute ไป mute มาผมไม่รู้ว่าตอนนี้มัน mute อยู่หรือไม่ mute นะครับ อีกปัญหาหนึ่งก็คือ เครื่องหลายๆรุ่นที่ผมเคยเล่นมาแล้วกันเอาแล้ว เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น pre-amp integrate amp เนี่ย ถ้าคุณ mute อยู่นะครับ แล้วคุณแค่เร่ง volume ขึ้นไปเนี่ยนะครับ หรือว่าหรือว่าลด volume ลงมาเนี่ย มันจะออกจากสถานะ mute ทันที มันจะเป็น automatic สมมติคุณ mute อยู่ แล้วคุณเดินมาหมุนตรงเนี้ย ให้เสียงมันดังขึ้น หรือว่าคุณลดเสียงลง มันจะ unmute ทันที คือมันจะกลับเข้า มันจะรู้แล้วว่า ถ้าคุณไม่ฟังคุณคงไม่เร่งเสียงหรอกถูกไหมหรือถ้าคุณไม่ฟังคุณคงไม่ลดเสียงหรอก แสดงว่าคุณพร้อมฟังแล้ว มันจะ auto เลย Preamp Integrate Amp เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเคยเล่นมาเป็นแบบนี้ครับ แต่อันนี้ไม่ ถ้ามึง mute อยู่ ให้มึงเร่ง volume ยังไง กูก็ mute อยู่ จนกว่ามึงจะมา unmute แล้วกูก็ไม่บอกมึงด้วยว่ากู unmute อยู่หรือเปล่า เป็นอะไรที่ผมแปลว่าอันนี้ Fosi มึงต้องไปทำการบ้านเพิ่มนะ ในรุ่นต่อไปนะ รุ่นนี้คิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์ไม่มีที่ให้อัปเดตครับ ไม่มีพอร์ตอะไรให้อัปเดตเฟิร์มแวร์เลย ถ้าอัปเดตต้องไปถอด ROM ไปถอด ROM ในเนี้ยในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของมันอะซึ่งมันก็บิวมาในตัว ไม่มีพอร์ตให้อัปเดตอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อ P สี่ ทำใจเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะไม่มียังไม่เคยมีคนรีวิว P สี่ คนไหนบอกนะ ผมเข้าใจว่านะ สิ่งนี้มันจะเกิดได้จากอะไรครับ คุณอ่านสเปคคุณไม่รู้หรอก คุณต้องลองใช้งานนะ ซึ่งผมไปลองใช้งานแล้วผมเจอเรื่องแบบนี้นะครับ mute ปุ๊บ แล้วก็ไปทำอะไรไม่รู้ แล้วเมื่อกี้ mute ไว้ mute ไว้หรือเปล่าว่าตอนนี้มันยัง mute อยู่หรือเปล่าวะต้องลองกดดูถึงจะรู้ออกเสียงมาแล้ว แล้วก็ต้องมัน volume มันพรวดพลาดว่า คุณท่านผู้ชมลองไปดูได้ Integrate Amp Preamp ท่านผู้ชม ถ้า mute อยู่แล้วคุณเร่ง volume ลด volume เดี๋ยวมันจะ unmute ทันที ไอ้นี่ไม่ แล้วก็ไม่บอกด้วยว่า mute อยู่หรือเปล่านะครับ แค่นี้เป็นเรื่องที่แบบว่า <laughs> นะทำใจแล้วกันมันถูกอ่ะ มันถูกแล้วฟังก์ชันอื่นมันเยอะอ่ะอย่างเงี้ย ส่วนในตรงเนี้ย bypass บางคนอาจจะสงสัยว่าระหว่างผม bypass กับผมไม่ bypass แต่ผมตั้งไว้ตรงกลางเนี้ยนะครับ มันจะมีผลไหม ลองไปดูรีวิวของ Audio Side Review เขาวัดมาแล้วนะครับว่า frequency response ระหว่างตอนที่เราเนี่ย เราไม่ bypass นะ แต่เราตั้งไว้ตรงกลาง ซึ่งไม่บวกไม่ลบเนี่ยนะครับ กับ bypass ไปเลยเนี่ย ต่างกันไหม ผมเฉลยนะ ต่าง แต่ต่างขนาดไหนไปดูเอา ไปดูตอนที่เขาวัดค่านะครับ ในเว็บเมื่อกี้นะครับนะแต่ตอนแต่ตอนผมฟังผมผมบายพาสตลอดอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้ใช้ทุ้มแหลมนะ ผมไม่ปรับเลยนะครับ อาจจะมีว่าผมเอาไปในบางสถานการณ์ในอนาคตอาจจะมีปรับนะ แต่ว่าถ้าฟังเพลง audiophile ฟังแบบไฮไฟผมผมก็บายพาสอยู่แล้วนะครับนะ ประมาณนี้นะ อันนี้เอามาเสียบไฟให้ดูกันเลยนะ เนี่ย อันนี้ mute อยู่หรือไม่ mute ก็ไม่รู้นะนะครับ อ่ะ คราวนี้ต่อกับ แซด เอ สาม แล้วเสียงเป็นยังไง แล้วถ้าผมใช้งาน แซด เอ สาม อยู่นะแล้วผมมีซอสอยู่ซอสเดียวนะ สมมุติอ่ะอย่างพี่เอ็มบอกว่าเมื่อกี้มึงต่อ ต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยใช่ไหมต่อ phono preamp ด้วย แต่ผมไม่มี phono preamp อ่ะพี่ ผมก็ต่อเนี่ย ผมต่อเนี่ยเครื่องเล่นของผมอะยิงเข้าไปที่ แซด เอ สาม เลย ผมไม่อยากจ่าย สามสี่ พันอะซื้อ preamp P สี่ ผมผมยอมเดินด้วย ผมไม่ ผมไม่อยากไปจ่ายเงินเพิ่มนะ ผมยอมเดินไปปรับ volume ที่ แซด เอ สาม อ่ะพี่ เออ เอางี้ดีไหม ในชุดนี้แหละนะครับ ผมลองเล่นไฟล์จากเนี้ย จาก จากตัวสตรีมเมอร์ตัวนี้ WiiM Pro Plus นะ เอาผมลอง ผมได้ลองใช้งานแบบนี้ด้วยอ่ะ ใช้งานแบบว่า ใช้งานแบบเดิมๆอะนะ คนที่มีเครื่องเล่นอยู่ แล้วก็ซื้อ แซด เอ สาม มา แล้วก็ต่อตรงเข้า แซด เอ สาม เลย แล้วก็ไปใช้ volume ของ แซด เอ สาม อ่ะ เออ ใช้แบบเนี้ยนะครับ เปิดให้ดูว่าแบบไหนอ่ะ เนี่ย ภาพเนี้ยนะ เนี่ยผม ผมก็เคยใช้งานแบบนี้นะ เห็นไหม ผมปิด ปิดตัว พี สี่ นะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ ผมเปิด standby ไว้งั้นให้มัน warm ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยใน system รูปเดียวกันนะ ทุกอย่าง ทุกอย่างคงไว้เหมือน เหมือนเดิมหมดนะครับ นะ แต่ผมเอาตัว WiiM Pro Plus เนี่ย ปล่อย Fix Output มานะ แล้วก็ส่งมาที่ แซด เอ สาม โดยตรงเลย เพราะ แซด เอ สาม มี Attenuator ตัวหนึ่งถูกไหมครับ สำหรับคนที่บอก เอ้ย ผมมีซอสเดียวเนี่ยแหละพี่ ท่านผู้ชมสังเกตนะ เพลงเดียวกันกับเมื่อกี้ ผมต้องเร่ง volume เยอะแค่ไหน อ่า ผม ผม ผมซูมให้ดูนะ ว่าผมต้องเร่ง volume เยอะแค่ไหนนะ เนี่ย เนี่ย volume ประมาณนี้เลยนะ ประมาณบ่ายสามครึ่ง เกือบสี่โมงอะ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับเพลงเดียวกันนะ ที่เมื่อกี้ ที่เมื่อกี้นะ ถ้าต่อเข้า preamp เนี่ย pre เราเราเร่ง power amp จนสุดอะ preamp เร่งประมาณนี้เอง เที่ยงนิดๆนะครับ นะ หนึ่งคือเรื่องของ gain แล้วนะครับ เห็นไหมว่า แล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพว่า ถ้าเกิดผมเปลี่ยนซอสนะ ผมเกิด ถ้าเกิดผมเปลี่ยนไอตัว player เนี่ยเนี้ย แล้วต่อตรงไอ player ของ WiiM ตัวเนี้ย output สองโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วถ้าเกิดผมเปลี่ยน player ที่กำลัง output เบาๆกว่านี้นะครับ เผลอๆ แซด เอ สาม เร่งจนสุดแล้วเนี่ยยังไม่ดังเลยนะ คือยังดังไม่ ไม่เป็นที่น่าพอใจ แล้วอย่าลืมนะ ผมใช้ลำโพงตัวกระเปียกเดียวเองนะครับ นะครับ เนี่ยผมใช้ลำโพงตัวกระเปียกเดียวเองนะ บางทีถ้าต้นทางมาเบา เพลง audiophile มาเบา หรือว่าสมมุติ output คุณไม่แรงพอ คุณต่อจาก DAC หางหนูบางตัว output แค่หนึ่งโวลต์กว่าๆเนี่ยนะครับ แล้วต่อตรงเข้ามาเนี่ย เผลอๆเร่งอันนี้จนสุดแล้วเนี่ย ลำโพงตัวเล็กๆยังไม่ดังพอเลยนะครับ นะครับ แล้วถ้าคุณใช้ลำโพงใหญ่กว่านี้ ลำโพงที่ความไวต่ำกว่านี้ล่ะ เร่งจนสุด gain ไม่พอนะครับ gain ไม่พอ ในขณะที่เมื่อกี้ต่อ พี แอม พี สี่ ผมปรับ gain ที่ พี สี่ แค่สามเดซิเบลนะ ยังมีหกกับเก้าให้ใช้อีกนะ แล้ว volume แค่เที่ยงนิดๆเองนะครับ ผมไม่ได้พูดปากเปล่า ผมมีคลิปบันทึกเสียงจากอัลบั้ม Breaking Silence ของ Janis Ian นะครับ นะครับ เอามาให้ฟังด้วย ก่อนอื่นผมจะลองต่อใช้งานแบบเก่าดูก่อนนะ ก็คือจากสตรีมเมอร์นะ วิ่งเข้าที่ แซด เอ สาม โดยตรงเลย ดีไหม แล้วลองฟังกันดูแล้วเดี๋ยวผมจะสลับไปต่อ พี สี่ เพิ่มเข้าไปใน System ไม่ต้องกลัวเรื่องความดังนะครับผมพยายามเซตผมพยายาม record มาให้ความดังเท่ากันมากที่สุดนะผมเช็คแล้วด้วยนะครับ ความดังไม่ใช่ปัญหาลองฟังน้ำเสียงดูนะผมให้จับเสียงทุ้มนะครับผมให้จับ เนื้อเสียงอ่ะง่ายๆฟังง่ายๆฟังแค่คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอาไปลองฟังกันนะไปลองฟังกันนะ เห็นไหม ดูช่องนี้มันต้องถึงใจอ่ามันต้องได้ลองได้อะไรกันนะครับลองไปฟังนะครับว่า ผมใช้ แซด เอ สาม ตัวเดียวแล้วก็ใช้ volume เนี่ยที่ต้องเดินไปปรับเนี่ยนะครับใช้ attenuator แบบไม่ต่อผ่าน preamp เสียงเป็นยังไงลองไปฟังดูนะ
Back in nineteen sixty-three, we walked a fine line. We were taken to the streets, skating on a thin dime. We were searching after truth and beauty. Now they turn it into late night movies. How can I explain that it's not the same? Guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared. Guess you had to be there. In the summer of our youth, we came together, and we knew that our truth, it would live forever. We were gonna make the whole world honest when a bullet got the bravest of us. Somehow nothing else was sacred, and we all stood naked. Guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared. Guess you had to be there.
Now we listen to the news, and it seems all hope is gone. Everybody feeling used, and there's nowhere left to run. Sometimes it feels like the memory is all that's left of how we used to be. But what can never be denied is the way we changed inside. I guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared. Guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared. I guess you had to be there.
อ่ะง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวชุดเมื่อกี้แหละ ผมคงทุกอย่างให้หมดเหมือนเดิมหมดเลยนะ เพลงเดิมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยตัว แซด เอ สาม เนี่ยนะครับ คือเร่ง attenuator ที่หน้าตัวมันจนสุดเลยก็คือ bypass ไปใช้งานเป็น power amp เต็มๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม พี สี่ เข้าไปในทางเดินสัญญาณ คือจากตัวเครื่องเล่นต่อเข้า input ของ พี สี่ แล้วก็จาก output ของ preamp พี สี่ ไปเข้าที่ input ของ แซด เอ สาม แล้วลองดูนะว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ
Back in nineteen sixty-three, we walked a fine line. We were taken to the streets, skating on a thin dime. We were searching after truth and beauty. Now they turn it into late night movies. How can I explain that it's not the same? Guess you had to be To be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared, guess you had to be there. In the summer of our youth, we came together, and we knew that our truth, it would be forever. We were gonna make the whole world honest when a bullet got the bravest of us. Somehow nothing else was sacred, and we all stood naked. Guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared, guess you had to be there. Now we listen to the news, and it seems all hope is gone. Everybody feeling used, and there's nowhere left to run. Sometimes it feels like the memory is all that's left of how we used to be. But what can never be denied is the way we changed inside. I guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared, guess you had to be there to be where love belonged to everyone. Flowers in the long hair, we stood there singing, we shall overcome. Knowing the eyes of the world were on us, knowing the whole world cared, I guess you have to be there.
สำหรับ Fosi Audio P สี่ ก็มารีวิวกันเป็นภาคที่สองแล้วนะครับ ก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเวลาไปต่อใช้งานกับอุปกรณ์รอบข้างเนาะ ครับ ก็เมื่อกี้ก็ลองให้ดูแล้วว่าระหว่าง แซด เอ สาม ต่อตรงกับซอสนะ กับขับลำโพง แล้วก็มี พี สี่ มาขั้นเนี่ย นอกจากเรื่องของความสะดวกแล้ว เราจะได้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างครับ ใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอมาฝากกันอีกเรื่อยๆนะครับนะ